ถ่ายแล้วโอเคสวัสดีครับ phantom นครสวรรค์เอ้ยโดรนเกษตร phantom สาขานครสวรรค์ครับวันนี้เรามาส่งมอบที่ ตาคีแถวแถวกองบิน4นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเขต ห้ามบินสีฟ้าสีน้ำเงินคราวนี้เราก็ปลดล็อกการบินให้ด้วยนะครับเป็นสามารถบินในเขตสนามบินได้นะครับแต่ต้องเป็นเขตที่เป็นเขตภายนอกเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราขายชุดอะไรไปกันนะครับไปดูกัน
Let's go, let's go.
นี่วันนี้เราขายเป็น T20Pro แบตเตอรี่ 2 ก้อนแล้วก็เครื่องปั่นไฟใช้เป็น Rowell RW 8500 EA นะครับเป็นเครื่องปั่นไฟเบนซินนะครับ ความใช้พลังงานได้สูงสุด 8.3 กิโลวัตต์แต่ก็แนะนำให้เสียบชาร์จแบบปลั๊กเดียวนะครับโอเคไปต่อ คราวนี้ก็อันนี้คือโดรน T20Pro นะครับอันนี้กำลังทำการ training กันอยู่คราวนี้หลักๆก็คือ เป็นตัวโดรนนะครับไม่มีถังว่านนะครับชุดนี้ตัวโดรนไม่มีถังว่านมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ ง่ายๆเลย คราวนี้ โดรนลำนี้จะไปฉีดหลักๆอยู่กับในส่วนของสวนแตงโมนะเดี๋ยวเราไปดูว่าการฉีดโดรนสวนแตงโมเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคมาต่อเริ่มเลยนะ ต่อมาเป็นการทดสอบเครื่องปั่นไฟ 8500 EA นะครับเดี๋ยวจะให้เทรนเนอร์ออฟนะครับอธิบายเรื่องของหลักการว่าเราแปลงไฟอะไรไปหาอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวให้เทรนเนอร์ออฟอธิบายเนาะโอเคฮะอธิบายเลยครับเทรนเนอร์เริ่มจากอะไรเหรอครับฮะเราเลียวเราทำงานกันสดๆเอาเลยอธิบาย
อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมไม่ใช่เหรอครับ
อธิบายเลย
โอเคนะครับ เริ่มจากเครื่องปั่นไฟนะครับเราจะจ่ายไฟจากเครื่องปั่นไฟเข้ามาที่ตู้ชาร์จ
ห่างๆหน่อยก็ได้เสียงมันเดี๋ยว
ตู้ชาร์จรุ่นนี้จะเป็นตู้ชาร์จ T30 นะครับ และ จากตู้ชาร์จเข้าทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตู้ชาร์จรุ่นนี้จะสามารถชาร์จได้2 channel นะครับ และเขาจะชาร์จเพียงครั้งละ1ลูกเท่านั้น โดยที่จะเลือกจากลูกที่มีพลังงานที่เหลืออยู่มากที่สุดนะครับ โอเคประมาณนั้น
โอเคตามนั้นครับขอบคุณครับนะครับในส่วนของยาที่เราใช้ฉีดในตอนเย็นนี้พอ training เสร็จเดี๋ยวเราจะไปฉีดจริงนะครับ เป็นพื้นที่จริงเลยแล้วก็ใช้ยาจริงๆนะตอนประมาณช่วง5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราฉีด37ไร่เนี่ยเราใช้ยาอะไรบ้างนะครับมาดูกันใกล้ๆเลยก็คือ จะผมบอกเป็นชื่อสามัญเนาะคือคาบารินนะครับนี่ตัวนี้ นี่ที่เราจะใช้ฉีดนะครับ แล้วก็ ลูเฟนูรอนนะครับตัวนี้เป็นยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ นี่เขาเป็น killer แต่ตัวนี้เป็นสารจุลินทรีย์สกัดเข้มข้นนะอันนี้ค่อนข้างปลอดภัยอยู่ แล้วก็ ตัวนี้คือ เฟสโอเคครับ ชื่อของเขาก็คือเฟสลิออนเฟสลิลอนเพส เนี่ยแหละครับเป็นอันนี้เป็น เดี๋ยวเป็นธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารเสริม โอเค แล้วก็แน่นอนครับ ธาตุอาหารก็ต้องมีเรียกว่าไนโตรเจน 15% พอพูดง่ายตัวนี้ก็คือปุ๋ยดีๆนี่เองเลยครับแต่เป็นปุ๋ยแบบผสมน้ำนะเป็นยูนิฟอร์มเอ็นนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นเคียราฟินนะอันนี้เป็นสารกำจัดพวกเชื้อราและแบคทีเรียนะครับ ทุกอย่างเนี่ยรวมกันใส่ถัง200 ลิตรแล้วก็ปั่น35 ไร่โอเคนะครับคราวนี้ก็ถึง
เขาบอกว่า
เราจะไป
ให้รอเขาตรงหน้าโรงเรียน
นู่นเนี่ย อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่แปลงนาเอ้ยไม่ใช่แปลงนาเราจะไปที่ แปลงแตงโมนะครับ ไปดูกันว่าการฉีดของเราเป็นแบบไหนนะ นี่มีสาวมาด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปที่แปลงกันเลย
ถึงแล้ว
เอาเลยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ใช่เราถึงแล้ว สวนทุเรียน
สวนทุเรียนใช่ปะ
สวนแตงโม30 กว่าไร่ครับ เป็นสวนแตงโมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นใช่ลองดูวิวกว้าง
นี่ก็มึงเคยเห็นแค่สวนเดียว
ได้เลยเคยเห็นอยู่สวนเดียว ก็โอ้นู่นสุดนู่นเลยครับพื้นที่รวมอยู่ประมาณ30 กว่าไร่37 ไร่ที่ตามเขาว่านะครับ ก็ปลูกแตงโม 100% ระยะเว้นร่องน่าจะอยู่ประมาณ2 เมตรได้ไหม ต่อร่องนะครับน่าจะเมตรปลายๆเนาะ เป็นคุมแบบคุมผ้ายางนะครับ ระยะร่องประมาณ30 เซน
อืม
เป๊ะๆทุกอย่าง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
แต่ไม่ได้ใส่ไมค์ตะโกนพูดทำเคี้ยอะไรก็ไม่รู้
ดูดเลยพี่เล็ก ดูดเลยดูดเลย
ลองดูนี่ส่วนผสมของโกโก้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของโอวัลติน
หรอ
ครับ อันนี้น่าจะผสมแยกดีกว่าอันนี้เอาให้อันนี้แตกให้หมด
อืมผสมยาจ้า
อะไรที่เป็นน้ำจัดการก่อนได้เลยนะครับผมจะต้องพวกนี้ เราจะต้องเอาให้คือถ้าเราไม่คนนานๆนะมันก็ยังจะมีนิดๆเป็นเม็ดๆเป็นเกล็ดๆอยู่ข้างล่างตัวนี้
อืม
เราจะต้องคนจนแบบ
เราต้องเทออกมาดูไหม
จริงๆเทก็ต่อเมื่อนู่นน่ะเทใส่ถังแล้วนะถ้าเราเทออกมาข้างนอกกันน่ะ900เรียกเขาไปต้องจ่ายคืนเข้าไป อุ้ยของข้าวมันก็โหดเหมือนกันมันก็เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วพลาดไม่ได้เลย พลาดปุ๊บเป็นวุ้นปั๊บเลยครับ
ลูกมันผสมปะเนี่ย ไม่ต้อง
นะทำอะไรอ่ะ
แตงโมจากสวนนี้ อร่อยที่สุด ใช่
กินไม่หยุด
เขา สอนแตงโม <laughs> ก็ต้องกินแตงโมครับ ก็ดีที่สุดแล้วคือหวานเจี๊ยบเลยแน่นอน เขาเรียกว่าดูแลดีครับทุกอย่างถึงหมด
หมดแล้ว
ถึงได้แตงโมลูกสวยๆมาอย่างนี้
ถึงปากพี่เล็กหมดแล้วเนี่ย
ใช่ <laughs> ดี อันนี้เขา นี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม อันนี้เป็นสวนประมาณสวนแตงโมนะครับปลูกแต่แตงโมอย่างเดียวเลย ประมาณ37ไร่นะครับเจ้าของเนี่ย เขาต้องการจะใช้โดรนเนี่ยเพื่อฉีดแตงโมของเขา เพียวๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าแตงโมเนี่ยมีการฉีดค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าจ้างโดรนก็งวดหนึ่งก็เป็นแสนนะครับเท่าที่คุยนะอันนี้โดรนก็จะมาช่วยในการ จัดการให้ถูกลงนะครับเหลือหลักพันถึงหลักหมื่นเนาะในการฉีดแบบเบ็ดเสร็จเลยคราวนี้ก็ ในการใช้งานตัว T20P เนี่ยต่อให้ใช้เยอะใช้น้อยหลักประกันเหมือนเดิมครับก็จะอยู่ที่1ปีเหมือนเดิมครับไม่ได้สนจำนวนไร่ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ไปเคลมที่สาขาได้ตลอดใช่ ก็อันนี้คุยไปด้วยก็กินไปด้วยนะครับ
หวานฉ่ำ ฉ่ำสุด
ของดี ของดีจริงๆ เรา <laughs> แตงโมต้องมีเม็ดนะครับแตงโมที่ถูกต้องต้องมีเม็ด
ๆถ้าไม่มีเม็ด
ถ้าไม่เม็ดคือแตงโมไร้เม็ด <laughs> ครับ ใช่ คราวนี้ตอนนี้ เทรนเนอร์ของเราช่างออฟ กำลังสอนการ สร้างแผนสนามครับ
ไปดูเทรนเนอร์กัน
เดี๋ยวเราลงไปดูเทรนเนอร์เนาะไป
ระยะความฟุ้งของเส้นแต่ละอย่างเนี่ย มันมี
ครับ
ความชัดเจนมากแค่ไหนแล้วก็ดูระยะของร่อง
ครับ
ถ้าเรา
ทุกรายละเอียดเราสอนหมด
การฉีดนะเราจะฉีด
ใช่ 2 วันครับ
ค่อมร่อง
นับตั้งแต่
จะดีที่สุด
ซื้อโดรนมาก็
คิดว่านะเพราะ
นี่เราคุยกันแค่แป๊บเดียว
มันมีระยะของมันทุกเฉดทุกเฉดเนาะ
สอนละเอียดครับ
ทีนี้ เราก็มาตั้งค่าเรื่องความเร็ว
เต็มชั่วโมงแน่นอน
ค่ะ
1 วันเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมงนะครับ
ก็ ระยะห่างอยู่
แต่ขึ้นอยู่กับความ
5ไว้ก่อน
เร็วในการรู้ของ คนซื้อด้วยนะครับ ถ้ารู้ไวก็ชั่วโมงก็จะสั้นลงครับถ้าช้าก็อาจจะเพิ่มเป็น
โดยรวม
2 วันเป็น 3 วันอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคุย
ถ้า 3 วันไม่ได้
3 วันไม่ได้วันที่ 4 วันที่ 5 ไปเลย เอาให้ได้พูดง่ายๆเอาให้ได้เคยสอนระดับอายุ 70 กันมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างใช้เวลานะ
กี่เดือน
<laughs> ก็คุยกันทั้งเดือนนะครับไม่ต้องห่วงเลยรับสายไม่หยุดไม่หย่อนรับสายตลอดครับ24 ชั่วโมง ก็ถ้า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเนี่ยต่อจากนี้คือการฉีดจริงครับในพื้นที่จริงเลยใช้ยาจริงๆนะในวันแรกเลย ก็ เดี๋ยวมาดูกันตัวอย่างการใช้งานโดรนนะครับฉีด ตั้งแต่เติมเปลี่ยนแบตเตอรี่ ชาร์จ เครื่องปั่นไฟนะครับใช่วันนี้เราจะมาดูกันเลยก็นี่เป็นโปร12 เดือน 12 ลดราคา ใช่ครับถ้า T40 แถมแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเลย ครับแต่ T20 Pro ก็จะเป็นโปร
แถมอะไรนะ
แถมแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเลยถ้าซื้อ T40 ใช่ มูลค่า 72,000 แต่ถ้า T20 Pro ก็จะ เป็นลักษณะคุยกันมาคุยกันดีกว่าบอกราคาไม่ได้พิเศษจัด
พิเศษ
เดือน 12 ครับ โอเค
ไปดูช่างออฟแป๊บ
อันนี้เอาไป
เขาไม่ได้พูดอ่ะมันคงใช้อย่างเดียว
ถามเซียนออฟก็ได้นะ
เซนออฟ
ครับผม
ทำอะไรคะ
ตอนนี้เรากำลังตั้งค่าแปลงนะครับเนื่องจากเป็นแตงโมเราจะต้องบินสูงเนาะ และ ระยะร่องเขาก็มีระยะร่องที่ฟิกตายตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแตงโมชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เหน็บยังไงเหน็บ
เติมน้ำ
ตรงที่
วันนี้เราใช้น้ำประมาณ200ประมาณ200 ลิตรครับ
ด้านข้าง
แล้วก็ ในพื้นที่37 ไร่โดยประมาณนะครับ
แต่ว่ามันอะ
หลักๆตอนนี้วันนี้เราก็
อะไรนะ
เติมน้ำ
สามร่องต่อสองร่อง
หยดซ่านะ
ความเร็ว เราจะตั้งไว้ประมาณ20ตอนนี้เราจะตั้งค่าหยาบไว้ก่อนเนาะ
ซ่าทุกหยด
ไปเร็ว
ถ้าลมมันนิ่งปุ๊บเดี๋ยวอาจจะเร่งขึ้นมาค่ากลางหรือค่าอะไร
ไปไหน
การฉีดที่ดีต้องมี2คนคนหนึ่งแบกคนหนึ่งโปรแกรมนะครับ มันจะไม่เปื้อนนะ
เอาไปรถแตงโมป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเอาโดรนวางไว้ตรงนี้แล้วก็เทเดินไล่รถทีละนิดทีละนิด <laughs> มานะครับ นี่ถ้าเป็นมืออาชีพนี่ไม่หกสักหยด
เพราะว่าไม่ตรง
<laughs> ไม่ตรงเลย <laughs> หนึ่งนะครับเติมน้ำ ช่วงเติมน้ำเนี่ยห้ามถอดแบตเด็ดขาดนะครับก็ หลักๆห้าม ต้องแบตต้องยังอยู่นะ เติมน้ำเสร็จค่อยเปลี่ยนแบตหรือจะเปลี่ยนแบตเสร็จก่อนแล้วค่อยเติมน้ำนะครับอย่าทำพร้อมกันนะครับ เพราะน้ำเนี่ยอาจจะไปโดนที่ power line ด้านหลังได้นะ โดยเฉลี่ยแล้ววันนี้น่าจะขึ้นประมาณ10รอบครับรอบละประมาณ8นาที ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ80นาที นะครับขั้นต่ำ อันนี้คือเติมจริงจังแล้วนะครับ final แล้วก็คือจะเติมที่ประมาณช่วง18ลิตรนะครับ
เตรียมจะบินแล้วใช่ไหม
ใช่เตรียมจะบินแล้ว ด้วยแบตเตอรี่ T20 Pro ตรงรุ่นนะครับ ราคาก็ตามนั้นอยากรู้ราคาโทรหาเดี๋ยวรู้
เบอร์อะไรให้โทรเบอร์อะไร
เสร็จปุ๊บ 09
ตื่นขึ้นขึ้นเอาขึ้นไว้เขา
คิดกัน 096-898-1704 ครับโทรตั้งแต่ 9:30 จนไปถึง 5 โมงเย็นนะครับเวลา ถ้าโทรมาตอนกลางคืนอาจจะไม่รับนะครับเพราะว่าเป็นเบอร์ศูนย์ใช่
ไม่พกกลับบ้านเลยเหรอ
คราวนี้ แบตเตอรี่ เปลี่ยนนะ เอาแบตเต็มนะครับแบตเต็ม มาใส่ แบต20 Pro เบาประมาณ7กิโลเอง ตรงรุ่นจะเบาหน่อย แต่ความจุน้อยครับอยู่ที่ 13,000 มิลลิแอมหรือ13 แอมป์ นี่แล้วก็ใส่ นะครับกดให้ดังแก๊ป เสร็จแล้วเปิดกดสั้น1ครั้งกดยาว1ครั้ง เสร็จแล้วคราวนี้ตัดไปหาโปรแกรมได้เลย
ตาดำตาดำตาดำ
ตอนนี้ควรต้องเปิดเครื่องปั่นไฟแล้วนะ แบตเตอรี่สุดแล้วจะคุยกันรู้เรื่องอะไรใช่ไหม โอเค ลืม โชก เราต้องโชกต้องโชก ตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ8,500 EA มา ข้อ1นะครับโชคหน่อย โชคแล้วก็ กดสตาร์ทนะครับ on ติดเลย แล้วก็กลับมุมโชคแค่นั้นแหละครับเสร็จแล้ว ก็ ต่อมาเสียบปลั๊ก power line แล้วก็ สตาร์ทกดตู้ชาร์จ1ทีแค่นั้นครับ ทำงานเสร็จแล้วง่ายๆ แบบ quick เลย10 วิรู้เรื่อง
ไม่เกิน
ต่อมาก็คือ รอเติมแบตเตอรี่ ใช่
วนไปวนมาใช่ไหม
วนไปวนมา ประมาณ80 นาที
บรรยากาศดีเวอร์
อ๋อโอเค บรรยากาศดีครับ ก็ 6 โมงเย็นแล้ว แล้วก็ตอนนี้ใช้น้ำไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ100กว่า125ครับ ใช่ก็ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จพอดีทันมืดนะครับ
น้ำข้างหลังเลยน้ำหนัก
<laughs> น้ำหนักอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> มาดูโดรนฉีดครับลายเดียวกันเลย อาจจะมองไม่เห็นลองซูมดูด้วยนะ
ทันนะ
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไอน้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้ค่า default แบบไอ้ค่าของน้ำแบบหยาบนะครับ เพื่อให้ฟุ้งน้อยลงแต่เป็นเม็ดนะครับ ลงไปหาตัวพืชของเราได้ดีขึ้นนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่การันตีว่าได้ผลเป็นผลแน่นอนแล้วมาถึงนี่แล้ว
มาแล้วเราต้องหลบ
โอเคครับ ก็ฉีดเสร็จแล้วประมาณใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับ37ไร่ เพราะว่าเราต้องสอนกันด้วยนะครับ ไม่ได้มาฉีดเฉยๆ แต่ถ้าฉีดปกติแล้วจริงๆน่าใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะก็ตอนนี้อยู่เวลาประมาณ 8:40 นะครับเอ้ยเวลาประมาณ 6:40 ครับ อะไร
ตกใจ
เทรนเนอร์ตัวน้ำปีเลย
ตกใจ
ทางกลับบ้านอยู่ไหนครับ
ตอนนี้กำลังหาทางกลับบ้านกันอยู่ครับเรียบร้อยมาดูรถลูกค้า โอเค ตอนนี้เราเก็บโดรนแล้วนะครับ เก็บโดรน ไว้ที่รถเรียบร้อยทุกอย่างอยู่บนรถหมด พร้อมออกกลับไปที่บ้านลูกค้าครับ ขอบคุณครับ